ใครอยากให้มะละกอดกหน้าแล้งนะครับ หน้าฝนนะครับ ต้องสูตรนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อย่างเดียวแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับบำรุงต้นนะครับบำรุงดอกบำรุงผลนะครับ จับลูกดีมากนะครับ ไม่มีร่วง เชิญติดตามนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อย่างไรนะครับ ถึงจะได้มะละกอลูกดกครับมะเขือพริกนะครับ ผักสวนครัวนะครับ สวยงามนะครับ จับลูกได้ดีมากนะครับ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเสริมเพิ่มพลังงานของพืชนะครับ ท่านผู้ชมครับ เราใส่เราผสมน้ำหรือเปล่านะครับ ไม่ผสมน้ำก็ได้ท่านผู้ชมครับ แต่รดราดด้วยน้ำนะครับ ทีหลังนะครับ เรา แค่เปิดฝานะครับท่านผู้ชมครับ เปิดฝาแล้วก็รดราดนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำท่านผู้ชมครับ ดูครับ ลูกดกนะครับ หน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมครับ หน้าแล้งนะครับเนี่ย วิธีรดราดนะครับท่านผู้ชมครับ โคลนตรงนี้นะครับรดราดเลยนะครับ รดราดแบบนี้เลยนะครับ เบาๆนะครับ เอ๊ะไม่ผสมน้ำจะได้หรือเปล่าได้ครับท่านผู้ชมครับ ไม้ยืนต้นนะครับรดราดเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ไม่ทำให้ต้นไม้ตายนะครับท่านผู้ชมทำให้ติด ดอกออกผลได้ดีมากเลยนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมะละกอครับหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมครับ มีพริกด้วยนะครับ มีพริกแต่เราก็รดราดด้วยน้ำนะครับ ตามเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นมะเขือครับ เป็นมะเขือนะครับ ราดเลยนะครับ ราดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นพริกนะครับ พริกแล้วก็รดราดเลยที่โคนนะครับ พริกเราเก็บไปแล้วนะครับ เก็บไปแล้ว รดราดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นพริกนะครับ ดูพริกครับ ดูพริก ไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับ เราก็ใช้สายยางนะครับ รดราดเลยนะครับนี่ครับ แค่นี้นะครับ ติดดอกออกผลจับลูกได้ดกจริงๆนะครับ ดู หน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทำไปแบบนี้นะครับรดราดทุกต้นทุกต้นนะครับ รดราดทุกต้นเลยนะครับ ให้ชุ่มนะครับ รดราดให้ชุ่มนะครับ พริกนะครับ พริกดกมากนะครับ นี่เราเพิ่งเก็บ ลูกสุกไปแล้วนะครับ นี่ก็พริกนะครับทำตามได้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารดราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำหรือเปล่านะครับบางคนก็ถามมานะครับ บางท่านนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำก็ สวยงามได้นะครับ ไม่ ไม่เสียหายนะครับ ต้นไม้ไม่ตายแน่นอนนะครับทำแล้วนะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ เราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้เยอะมากนะครับ ท่านผู้ชมดูสิครับ แดงสวยงามมากนะครับ เราเอาเก็บไว้นะครับ เพื่อจะใส่ผักนะครับ ผลไม้นะครับ ไม้ยืนต้นได้ทั้งนั้นนะครับ นาข้าวนะครับ ท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขอลาท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมช่วยนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ